ดึงความสนใจให้ลูกค้าให้ลูกค้าอยากถ่ายรูปนะครับนะแล้วก็สร้างความแตกต่างให้กับ ตัวราดหน้าของเรานะครับรวมไปถึงแบบว่าใครจะแบบเอาไปเสิร์ฟลูกๆหรือคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูน่าสนใจน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับส่วนประกอบเราดูไปพร้อมกันเนาะเพราะว่า ไม่เยอะแล้วก็ไม่ยากนะครับเริ่มจากตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไป ผมใช้น้ำมันหมูนะครับ ก็รอกระทะให้ร้อนสักครู่หนึ่งนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนนะครับอันดับแรกผมจะผัดตัวคะน้าก่อนนะครับ นี่ก็คือผัดกับน้ำมันเฉยๆนะครับ ใส่ตัวก้านลงไปก่อน เทคนิคนี้จะทำให้ตัวคะน้าของเราเวลาไปอยู่ในตัวน้ำราดหน้านานๆอย่างเงี้ยมันจะ ไม่ดำนะครับนะสีมันก็จะเขียวสวยตลอดนะครับ แล้วก็ก้านคะน้าบางทีมันแข็งกว่าตัวใบนะครับเพราะฉะนั้นเราผัดตัวก้านให้เขาสุกก่อนนะครับระดับหนึ่งแล้วเราค่อยใส่ใบลงไปนะครับอพอ ตัวก้านนะครับเขาเริ่มที่จะ สุกแล้วนะครับใส่ใบลงไป จากนั้นก็โรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความ เขียวให้กับผักนะครับ แล้วก็ทำให้ผักของเรานะครับมีรสชาติที่อร่อยนะครับ แล้วก็ผัดผักให้สุกๆนะครับ แล้วก็ นำผักนะครับพักใส่จานไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะเติมน้ำมันหมูลงไปอีกนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมสับนะครับ ใช้กระทะใบเดิมได้เลยนะครับ ผัดกระเทียมนะครับให้มีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นก็ ใส่ เต้าเจี้ยวนะครับลงไป ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ผัดนะครับ พอเต้าเจี้ยวหอมนะครับใส่หมูหมักลงไปนะครับ อันนี้เป็น หมูหมักสูตรนมนะครับที่เราเคยสอนทำไปแล้วนะครับใคร เอ่อยังไม่เคยดูนะครับก็ลองไปดูก็ได้นะครับนะ เปิดไฟแรงได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้เนี่ยหมูนุ่มมากๆนะครับ นี่เป็นสูตรแบบว่าง่ายๆนะครับง่ายมากๆพอ หมูเริ่มสุกนะครับเติมน้ำเปล่าลงไป แต่นี้หมูยังไม่สุกดีนะครับ ดูหมูนะครับแบบว่ามีความแบบเด้งๆมากๆนุ่มๆนะ อ่าหลังจากหมูเริ่มสุกนะครับมันจะเป็นแบบฟองๆอย่างนี้ไม่เป็นไรนะผมใส่นมลงไปเนาะ เติมเกลือนะครับจากนั้นนะครับก็น้ำตาลทรายนะครับ ประมาณห้าช้อนชานะครับพริกไทยป่นนะครับ อันนี้ก็ใส่ตามชอบได้เลยนะครับเพิ่มผงปรุงรสไปอีกนิดนึงนะครับประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้น นี่ก็ประมาณ สามช้อนนะครับ ถ้ารสมันไม่เข้มนะครับผมจะเติมเต้าเจี้ยวลงไปนะครับ นี่ก็ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับแล้วก็เพิ่มซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ก็สามช้อนโต๊ะนะครับ เติมเกลืออีกหนึ่งช้อนชานะครับ นี่ก็ค่อยๆชิมแล้วก็ปรุงไปนะครับให้รสมัน เข้มไว้นิดนึงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะใส่แป้งอีกนะครับระหว่างนี้ก็ให้เราเตรียม แป้งนะครับเป็นแป้งข้าวโพดนะครับประมาณ ห้าถึงหก ช้อนนะครับผสมน้ำนะไม่ต้องผสมน้ำเยอะนะครับน้ำก็ประมาณสักสิบช้อนอะไรเงี้ยนะครับผสมรอไว้เนาะ นี่ก็เป็นแบบสูตรแบบง่ายๆนะครับจากนั้นนะพอรสชาติได้นะครับแล้วก็ น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับจะใส่แป้งแล้วนะครับวันนี้ก็ ต้องเอ่อให้น้ำเดือดก่อนนะครับ น้ำเดือดก็ค่อยๆหยอดแป้งลงไปนะครับ แล้วก็คน เดี๋ยวพอมันข้นขึ้นนะครับฟองพวกนี้เขาจะหายไปเองเนาะ อ่าเห็นไหมครับพอเราเติมแป้งไปจนมันข้นเนี่ย ตัวฟองๆมันจะหายไปนะครับถ้าเกิดว่ามันยังข้นไม่พอนะครับให้เราเติมแป้งไปนะครับ แนะนำให้ใช้แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันฮ่องกงนะครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยคืนตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแบบ แป้งมันธรรมดาอย่างเงี้ยมันจะคืนตัวง่ายนะครับ แล้วก็อันนี้สูตรผม คือผมจะเติม ไข่ไก่นะครับนี่ ไข่ไก่ธรรมดานะครับตีให้เข้ากันนะครับ อันนี้ก็สามฟองนะครับ ก็ค่อยๆโรยลงไป จะเพิ่มความนัวนะครับแล้วก็อร่อย แล้วก็เปิดให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับใส่ผักลงไป หรือใครจะใส่ที่หลังก็ได้นะครับใส่แยกอะไรเงี้ย ก็ได้นะ นี่คือแบบ หม้อใหญ่โตมโหฬารมากนะครับกินได้แบบว่าสิบคน ยี่สิบคนเลยนะเนี่ย ก็สำหรับน้ำราดหน้าง่ายๆนะครับก็จะประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเส้นลอยกันนะครับว่าทำยังไงนะครับสำหรับใครที่อาจจะอยากไปเปิดร้านขายนะครับเพื่อแบบว่าดึงความสนใจให้ลูกค้าให้ลูกค้าอยากถ่ายรูปนะครับนะแล้วก็สร้างความแตกต่างให้กับตัวราดหน้าของเรานะครับรวมไปถึงแบบว่าใครจะแบบเอาไปเสิร์ฟลูกๆหรือคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูน่าสนใจน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วก็ปิดไฟนะครับเดี๋ยวเราไปดูการทำเส้นลอยกันนะครับ อ่ะวิธีการทำนะครับก็คือตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำมันลงไปเยอะนิดนึงนะครับจากนั้นวันนี้ผมใช้เส้นบะหมี่เหลืองแบบไข่แบบนี้นะครับวันนี้ก็เอามาขยุ่มขยุ่มแบบนี้เนาะเตรียมทอดนะครับ ไม่ต้องลวกไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแล้วก็ หาทัพพีหรือกระบวยนะครับสำหรับตักน้ำมันมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็เตรียมจานนะครับสำหรับใส่เส้นไว้นะครับหนึ่ง จานนะครับแล้วก็แนะนำตะเกียบนะครับถ้าใครเปิดร้านให้ใช้ตะเกียบอันใหม่นะครับนะ ตะเกียบที่เพิ่งแกะออกจากซองเนี่ยแล้วก็เป็นตะเกียบไม้นะครับก็จะดีเนาะ อันนี้ก็รอน้ำมันให้มันร้อนก่อนนะครับให้ใช้ตะเกียบนะครับนี่คีบเส้น นี่ คือเหมือนเราจะพันๆเขานิดนึงนะครับ ให้เขาแบบติดๆอ่ะ เพื่อที่จะจะได้ดูแบบ เหมือนเส้นลอยนะครับ ใส่ลงไปทอดนะครับ นะครับแล้วก็ ตักน้ำมันนะครับค่อยๆราดเส้นข้างบนนะครับ แล้วก็ตักขึ้นนะครับนี่ เห็นไหมเส้นมันก็จะแบบเกาะติดแบบนี้ นะครับ แต่ก็ระวังไหม้ด้วยนะครับ เอาไปขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเนาะ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับราดหน้าเส้นลอยนะเห็นไหมดูไงตะเกียบลอยได้ด้วยนี่เวลากินก็แค่เอาน้ำมาราดนะครับนี่ผมราดไปแล้วนิดหน่อยเนาะแบบเนี้ยก็คือทำขายได้นะครับเพิ่มมูลค่าเพิ่มความแตกต่างแปลกใหม่นะครับแต่ว่าจริงๆมันก็คือราดหน้าหมูนุ่มเส้นหมี่กรอบธรรมดาแต่เขาเราเพิ่มแบบ กิมมิคคือแบบตะเกียบลอยแบบเนี้ยมันดูเท่มากๆครับใครอยากทำให้มันสูงกว่านี้ก็ได้นะแต่ต้อง ใช้ความพยายามแล้วก็ฝึกฝนนิดนึงนะครับนะก็ไม่มีอะไรนะครับลองไปทำดูอันนี้ก็คือแบบง่ายๆนะครับ <laughs> มาแทรกเทคนิคในการขายให้นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับอันนี้ผมชิมแค่หมูนะครับกับตัว น้ำละกันอ่ะนี่ให้ดู หมูของเรานะครับ ดูแบบนุ่มเด้งมันเงามากๆนะครับ หมู หมูหมูคือนุ่มมาก นะครับ นุ่มเด้งใครยังไม่ดูนะครับลองไปดูเลยนะ ตัวรสชาตินะครับจะมีความแบบ ออกเค็มๆหวานๆมีกลิ่นหอมนะครับ หอมเต้าเจี้ยวหอมกระเทียมนิดหน่อยที่เราใส่ลงไปนะครับโดยรวมคืออร่อยมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแล้วก็ไอเดียที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ